สวัสดีครับ พบกับ Toonztoyz อีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมา unbox แกะกล่องนะครับ POKEMON ยี่สิบห้า ปี นะครับ ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีหลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิป ในช่องไปค่อนข้างนานมากนะครับ เดี๋ยวเรากำลังแกะกล่องนะครับ นี่นะครับ นี่มาแล้ว ชุบ ไป เฮ้ยกล้องไม่โฟกัส เฮ้ยเฮ้ย นะครับ สำหรับ ครั้งนี้นะครับ เราได้ pre-order กับร้านคิวซังการ์ดนะครับ นี่ร้านคิวซังการ์ดเดี๋ยวผมแกะให้ดู ชุบ ไหนๆก็ไหนๆละ นะครับ ครับนี่ร้านคิวซังการ์ดไปสั่งกันได้นะครับ ร้านนี้ก็น้องตินแนะนำมานะครับ นี่ คิวซังการ์ด โอเค ครับ ขอเวลาแกะกล่อง กล่องเพิ่งมาถึงนะครับ วันนี้ไปทำงานมายังไม่ได้แกะอะไรทั้งนั้นนะครับ <coughs> สำหรับดามงดราม่านะครับ ก็ มองข้ามกันไปนะครับ เห็นว่าไม่มีสี่ใบ ยอดฮิตนะครับ สี่ใบยอดฮิตไม่มี ใช่ ครับนะครับ โอเค ช่วย แล้วก็โปรโม ครับ แกะ promo ก่อน เอ๊ะ promo มีอะไรบ้างวะ ไม่รู้นะครับ นะครับ นี่นะครับ โฟกัสหรือเปล่ากล้องเอ้ยโฟกัส นะครับ มีทั้งหมด สิบหก สิบหกซองนะครับ อ่า โอเค สติกเกอร์ร้านนะครับ สติกเกอร์ร้าน อ่า โปรโมทให้เขาหน่อย ส่งของมาให้ ชิบ เก็บ เออว่ะเออว่ะเอาว่ะเอาว่ะ ซองแรกครับซองแรกซองแรก เอ้ย เป็นแฟกนะครับใช่ป่ะไม่ใช่ดิเป็นไอ้นี่ เป็นจี้นะครับจี้ฟอย แป๊บนึงนะ เอาไปก่อน อ่าปิกาจูครับปิกาจู ปิกาจูไปที่บอกว่า ว่าอะไรเว้ยว่าว่า ปิกาจูปิกาจู อ่ากระจี้นะครับนี่จี้ อ่าได้ลูกเกียร์นะครับ ไปต่อครับไปต่อ ไปทีละซองครับไปทีละซอง สำหรับความสามารถก็ไปหาอ่านกันนะครับ ใส่ครอมไข่ ออกกานะครับ แล้วก็นี่ คอช ไปต่อครับไปต่อ นะครับนี่คือจี้ครับ ลูเกียนะครับ แล้วก็กราดอน ดิอัลลาอากาแล้วก็ เลชิรัมนะครับ รู้บ้างไม่รู้บ้างนะครับ โอเคต่อต่อครับต่ออ่า นี่เป็นจี้ ทุกซองก็จะมีจี้นะครับ แกะทัน คุ้มไหมบล็อกนี้ก็ เปิดสนุกสนุกขำๆได้ จี้ เพิร์ชปิกาจู พิกาจูนะครับ เอ้ยอะไรอะไรวะ เอช อาร์ ศาสตราจารย์ ศาสตราจารย์ ก็คือศาสตราจารย์ งานวิจัยของศาสตราจารย์นะครับงานวิจัยของศาสตราจารย์ แล้วเมื่อกี้คืออะไรวะ เดี๋ยวนะ เริ่มงงงานวิจัยของศาสตราจารย์ อ่ะ นี่ไม่ใช่ เอส อาร์ นะครับธรรมดา โอเค เอส อาร์ ครับ เอส อาร์ จี้สายฟ้านะครับ อ่าศาสตราจารย์อีกแล้วนะครับสองใบ สามใบแล้วนะฮะสามใบแล้ว อ่าปิกาจูครับปิกาจู นี่มิวนะฮะมิว ก็คอสโมสแล้วก็อ่าซาเชียน นะครับอันนี้ซาเชียน ซาเชียน ซาเชียนซาเชียน แต่ไม่รู้ว่าราคายังไงนะ ซาเชียนซาเชียน สองใบนะสองใบ เฮ้ย ไปต่อไปต่อ จีน้ำนี่เอ้ยปิกาชูอ่ะ น่ารัก นี่อะไรเนี่ยเซอร์เนีย จีอะไร จีนะครับจีจี จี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 เบบี้เบบี้เบอ่าลูกเกียร์อีกแล้วนะครับ สั่นเอาใจเย็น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 โอ้โห ฉากล้ม ศาสตราจารย์สี่ใบละ ครับ ไปต่อครับไปต่อ อย่าเพิ่งหยุดครับอย่าเพิ่งหยุด เอ้ยสมันต้าว่ะ คู่กันเลย ซาเชียนสมันต้า นะครับซาเชียนสมันต้า เหลืออีกสองสอง เอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อ่า อะไรเนี่ยนี่นี่หนึ่งนี่หนึ่งนี่นี่ แล้วก็ นี่นี่ เดี๋ยวถ่ายให้ดูในเพจแล้วกัน นะครับ โอเค ซองสุดท้ายนะจ๊ะ ฟาบ ฟาบ ฟาบศาสตราจารย์สี่ใบ แล้วก็ปิกาจู แคปปี้แม็กซ์นะครับ โอเค นี่มาดูมาดูอันนี้ นี่นะครับเขาให้โปรโมมาสี่สองนะครับ ไม่สามารถใช้แข่งได้เป็นทางการนะครับ อันนี้คืออะไรล็อกเก็ตอ่ะ ทำสวยนะทำดีมากเลย แต่ก็ยังมีดราม่าอยู่ แล้วทำไมมันถึงไม่ใส่มาวะสี่ใบไม่เข้าใจ ชืบนี่ อันนี้เลยเลย รัมนะครับ ตัวอะไรก็ไม่รู้ สุดท้ายละ อ่าเรโคซ่าเรโคซ่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปให้นะครับ ว่าเราเปิดอะไรได้มั่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอ เรียงก่อนนี่หนึ่ง หนึ่ง นี่ฟืดนี่ ขัดทั้งกล่องไป นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวก ซาเชียนสแมนต้านะครับแล้วก็เป็น เอส อาร์ ใช่ไหม เอส อาร์ นะครับ แล้วก็มีปิกาจูนะครับมีแม็กนะฮะ แล้วก็มีอะไรอะที่เป็นสี่ใบอะประกบนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับโอเค คลิปนี้ Toonztoyz ก็จากกันไปนะครับจากกันไปแล้วนะครับ ใครเปิดได้อะไร หรือ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ก็เม้นกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากนะครับร้านคิวสั่งนะครับ ที่ส่งการ์ดมาให้ครับจริงๆซื้อนะซื้อ ต่อจากน้องตินตินมานะครับโอเคคลิปนี้บ๊ายบายครับ